ยังไม่เห็นตัวเลข
จ้า
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้ทั้งใกล้ทั้งไกลก็เบิ่งก็แย่งก็เด้อเป็นจั่งใดก็ได้ผิดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกคน
มื้อนี้มาตามตำเล่าคือเก่านะครับพ่อ
ครับบ่เป็นหยัง
ครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาคือคักคือแน่เนาะพ่อเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับถ้าตัดทุกตัวนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
มีคนถือกน้ำลายบ่พ่อมีคนโทรมาบ่จ้า
โอ้ยจนบ่ใครได้ว่างหู
ครับ
หลวงปู่ก็โทรมาจากหลวงปู่อยู่ไสบาดนี้โอ้ย
ครับเป็นธรรมดาแล้วพ่อ
อ่า ธรรมดาละเรียก
อ่า
เป็นพระเอกขึ้นมาทันทีเลยติ
เฮาเขาเนาะ
ครับ
มัน แก้ขัดแก้จนไปสั่นละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับปล่อยให้พี่น้องเพิ่น
จ้า
เอามื้อนี้ตามต่อ พอเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ครับ
คำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้ว
แต่ว่ามื้อนี้สิบ่เน้นให้เด้อ
บ่มีตัวเน้นบ่พ่อ
มีอยู่ยังบ่เน้น
มื้อนี้พ่อมั่นใจหลายปานใดครับ
แต่ว่ามั่นใจคือเก่าหั่นล่ะ
มั่นใจคือเก่า
เออ
เอามือนี่คือบ่เน้นพ่อ
โอ้มัน ปวดโอ้โพด
อ๋อบ่มัน
เอาเอา
มันเป็นแนวทางนะคุณพ่อ
มันเป็นแนวทางจ้า
บ่ บ่เป็นหยังครับ
ครับ
เน้นก็ว่าเป็นหยัง
อืมเน้นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบ่มีไผรู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนั่นคุณพ่อ ขอแต่ว่ามันเข้าในชุดที่พ่อให้พี่น้องเพิ่น เอามื้อนี้มี มีเด่นมีวิ่งตัวใดครับคุณพ่อ
เลขวิ่งก็มีหกมีศูนย์
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ
หกวิ่งศูนย์
จ้า เอาบอกเพิ่นเพิ่นสิเขียน
สามตัวก่อนเนาะ
จ้าสามตัวก่อนจ้ะ โอ้ขันตัดเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะสามตัวงวดมือบ้าน
ครับสามตัวมีจักหางพ่อ
สองหาง
อ่าสามตัวมีสองหาง
ครับ
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
แปด หก ศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเขียนตามก็ได้เด้อครับ
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า สองตัว
สองตัวหกศูนย์หกเก้า
หกศูนย์หกเก้าที่บอกว่า
ครับ หกศูนย์หกเก้าเจ็ดสองเจ็ดแปด แปดสามแปดสี่
เจ็ดสองเจ็ดแปด แปดแปดยังก็พอ
แปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าสี่ อ้อ
เก้าศูนย์เก้าสี่ เท่านี้เห็นไหมครับ
ครับให้เท่านั้น
ให้เท่านี้ เด่นหกรองศูนย์บอกครับครับคุณพ่อ
ครับ
มั่นใจเต็มร้อยที่เก่ามันบอกว่า
คือเก่า <laughs> อย่าอย่าให้ยกโป้ทำไม
เอาเต็ม
บอกอย่างไรบอกโป้ว่า
<coughs> เอาเต็มร้อยกับพ่อละติพ่อ
ครับ เตรียมร้อยก็พอละ แล้วสิว่าเน้นก็สิเน้นอยู่ดอก
สามตัวนี้เน้นทั้งสอง
อืม
ทั้งคู่เลยบอกครับ
ว่าเน้น
ว่าสิบ่เน้น
เน้นเน้นตัว
ตัวเดียว
แล้วก็สิเน้นให้คือเก่าล่ะ
ใดครับ
ชุดใดค่ะพ่อ
ถูกป่ะ เน้นตัวใดครับ
เอา เออแปดแปดหกศูนย์บ่
ครับ
เออแปดหกศูนย์ล่ะเป็นตัวเน้น
ตัวเน้น สองตัวนี้บ่เน้นให้เลยบอกว่า
สองตัวก็มันก็มีอยู่แล้วนี่
บ่เน้นจะ
<laughs>
บ่พิเศษแน่บ่พ่อ
เอา
พิเศษใส่ไข่ผมมีบ่พ่อ
พิเศษใส่ไข่
เดี๋ยวคุยกันไปก่อน
เอาตรวจก่อนค่ะ ตรวจก่อน
มาตรวจซะก่อน
คุยกันก่อนค่ะพ่อ
ครับ
พิเศษแปดหกศูนย์เนาะ
ว่าสิบ่เน้นก็เน้นคือเก่า
คันสิเน้นสองคู่กะคันสิเน้นนั่น สองตัวก็มีหกศูนย์
ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้ว่าสิบ่เน้นก็สิเน้นให้อยู่ดอก <laughs> เอามันสิอดบ่ได้ว่าสิบ่เน้นก็ได้
ครับ เป็นแนวทางคุณพ่อ
เออพ่อเป็นแนวทางให้
ครับ
เฉพาะมื้ออื่นเด้อเลขเลขที่ออกมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสามเนาะ
ครับคุณพ่อเอามือ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสามวันพุธ
ลงซะครับ
พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
คุณคุณพ่อมือลงสักครับเอามือลงก่อน
เดี๋ยว
เราเรามีนั่นของเรา
เรามีคู่เราอยู่
บ่
อืม
เอา เอายกให้พี่น้องเบิ้งครับ
ยกหมดแล้วเนาะ เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก็ได้ เลขบ่หลายก็เลขก็มีแปดตัว
อืม
ว่าสิบ่ให้หลายซ้ำนี่ซ้ำยังย้ำหลุย
วิ่งหกและศูนย์
วิ่งหกและศูนย์ตัวเน้นว่าสิบ่เน้นสิเน้นให้อยู่ดอกแปดหกศูนย์
อืม
อืม
ครับ
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์นะคะ
เอาเต็มสุดนี่แหล้วเนาะพ่อ
ครับ
สามตัวเลยต้น
กันพลาด
สองตัวก็ เน้นหกศูนย์ละ
นะ หนึ่งหกศูนย์
แต่ว่าอัน เก้าหกหกเก้าก็เลย เออหกเก้าเป็นตัวรองเด้อ
เอาแยกมาตั้งผีจังน้อยนะครับ คุณพ่อครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ วิ่งหก และศูนย์ จับคู่หกศูนย์หกเก้าเจ็ดสองเจ็ดแปด แปดสามแปดสี่เก้าศูนย์เก้าสี่ สามตัวแปดหกศูนย์ศูนย์หกเก้า พ่อเน้นหกศูนย์เจ็บบ่ครับ
เน้นหกศูนย์ แปดหกศูนย์เลขตามตัว
ครับ
ลุงมันนั่งไงพิจารณาเบิ่ง
คุณพ่อมาให้วงกลมนะพ่อ
ครับ
วงกลมตัวนี้
เดี๋ยวหาพี่น้องคนบ่เห็น
อืม
ครับ
ชัดไปเนาะพี่น้องเอ้ย
ทั่วไปทั้งกลาง
ทั้งไหนบ่ชัด
เดี๋ยวว่าพี่ยังน้อยพ่อ
ไปทั้งขวามือ
อืม
พี่พ่อ
โอ้ซ้ายมือพ่อ ออกมาตั้งพี่ให้เพิ่นให้พ่อ
นี่สิวะ
ที่นะครับ
จ้า
เอาคุณพ่อบอกไปนำคุณพ่อ
ครับผม
งบหน่อยทุนหน่อยมื้อนี้ให้เอาตัวใดครับ มื้ออื่นวันที่ยี่สิบสามนะครับ คุณพ่อ
แปดหกศูนย์ กับหกศูนย์ครับ
แปดหกศูนย์
ผู้ทุนหน่อยเด้อ
ครับ
ตัวร่องกับหกเก้า
หกเก้าหกศูนย์
ขอย้ำจักรอบเนี่ยคุณพ่อฟังบ่ทัน <coughs> ตัวใดก็ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เลขเฉพาะวันพุธมื้ออื่น เลขวิ่งกับวิ่งหกกับศูนย์ จับคู่ให้สามตัวก็แปดหกศูนย์ สองตัวก็คือหกศูนย์ครับตัวเน้นเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา
แปดหกศูนย์สองตัวหกศูนย์
ถ้ามันพลาดไปก็กราบขออภัยทุกคน ว่ามันสิพลาดไปบ่ได้ละ
อยู่ในกรอบเลยตีพ่อ
มันอยู่ในกรอบแล้ว
วงกลมไว้แล้วที่พ่อ
ครับ
พ่อไปไส
ไปใช้ได้อยู่บ่เลข
พ่อแล้วมั่นใจ
ทางไหนบ่ชัด
หันมาทางนี้จักหน่อยนะครับ คุณพ่อครับ เอ้ยบาดนี้
เบิ่งเอาเด้อน้องชายอยู่สุพรรณก็หลาย
อืม
โอ้มีน้องชายอยู่อยู่สะพานพร้อมพ่อ
มันโทรมาบอกว่าเลขออกที่แรก
เอา พี่น้อง แคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเอานะครับ
ห้าทุ่มไม่ตื่นแล้ว นอน อันนี้หน่วยนี่อยากเฮ็ดไว้แต่พ่อกฐินน้ำเพิ่นซั่นดอก งามบ่
มื้อนี้มาครบเที่ยเดียวนั้นบ่
ครับบ่บ่ทันครบ
ยัง
บ่ทันครบยังอยู่
มีมาอีกอยู่
คนสิมาน้ำก้น
ยังไผว่าว่ามันตัวพอสอบ่แม่นติ
พอสอก็มาอยู่แต่ว่ายัง
มันยังยังบ่เต็มทีมครับเพราะ
ยังบ่เต็มทีมยังอีกทีมหนึ่งค่ะ
บ่
ขอน้ำพี่น้ำน้อง
อ๋อ แคปหน้าจอนะครับ
ทางใดบ่ชัด บอก
ว่าสิไปส่องเบิ่งหน้าอยู่เลยบ่ฮอด
เห็นบ่พี่น้อง
เอาให้เต็มที่โลดมือนี้ <laughs> ถ้ามือ
โอ
เอา
้
อื่นเฉพาะ
คุณพ่อบอกให้
ยว่าเอาให้เต็ม
มืออื่น
เต็มที่เลยเด้
ที่เลยว่าท่าน
ครับ
อครับ
ตัวไหนคุณพ่อเต็มที่ครับ
เต็มที่คือหกศูนย์ แปดหกศูนย์แล้วก็หกศูนย์
มื้อนี้ ครบเลยครับ ครบสูตรเลยมื้อนี้ตัดให้ทั้งหมดทุกตัวเลยครับ ได้แปดหาง
แต่ว่าตัวใดบ่กลับก็อย่าลืมกลับกลับไว้หมด ถ้ามันหลุดไปก็อย่าให้มัน
อย่าให้มันหลุด
สับบ่ทันได้หมดเด้น่ะ
อย่าให้มันหลุด
จ้ะ
ถ้ามันหลุดไปหาตัวน้อยก็ให้มันได้พอได้ทุนขึ้นมา
ครับ
อืมยังแปดหก
คัน คันขาดตัวใดพี่น้องก็ไปตัดเอาเด้อครับ น่าจะขาดอยู่ตัวหนึ่งคันแม่นขาดก็คือแปดหกนะครับซับเอาอยู่ในหันละครับ
สับเอาโลดนะ อืม สับเอาอยู่ในสามตัวนั่นละ
โอ้ขาดแปดหกมันบ่
เอาอยากมาจากน้อยนะพ่อ
ครับ
<coughs> เพิ่นสิสับเอาดอก
อืมเอาพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วเด้อ แปดหกศูนย์ศูนย์หกเก้านะครับชุดสามตัว
แปดหกกับแปดศูนย์ที่ที่ขาดแม่นบ่
ครับ
เอาตัดเอาเด้อพี่น้องแปดหกกับแปดศูนย์
แปดสามแปดสี่เนี่ยสิเป็นตัวกัน
เอา
แม่น
อ่าครับ
คุณพ่อลงซะ
โอเคพ่อครับ
จ้าพ่อ
เอาลงได้แล้วพ่อขอบคุณหลายๆครับ
เอาลงเลยเด้อค่ะ
ครับ